สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราหมอเบญไพ่ออราเคิลค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 มาฝากค่ะ บอกเลยว่า ดวงในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์จะเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่ท้าทายและความสำเร็จที่คุณคาดไม่ถึง สิ่งที่คุณเคยคิดว่ายากจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในช่วงนี้ถ้าคุณใช้ความมุ่งมั่น และความกล้าหาญในการตัดสินใจค่ะ ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีความมั่นใจในตัวเองและมีความเป็นผู้นำ คุณมักจะมีความทะเยอทะยานและไม่กลัวที่จะทำอะไรที่ยากหรือท้าทาย และในช่วงนี้คุณจะได้เจอกับโอกาสที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณสามารถใช้ความมุ่งมั่น และความมั่นใจในการตัดสินใจ ทุกอย่างที่คุณทำจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอเริ่มต้นที่ดวงการงานของชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ ดวงการงานของคุณจะเต็มไปด้วยโอกาสที่น่าตื่นเต้น และท้าทายมากมายค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เจอกับความเปลี่ยนแปลงในด้านการทำงาน ซึ่งอาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงบทบาทในองค์กรที่ทำให้คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้น ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณสามารถแสดงทักษะการเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่ การได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะต้องรับมือกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของคุณหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูง แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณมีทักษะและความมั่นใจในการทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณสามารถรับมือได้ดี และหากคุณใช้ทักษะการสื่อสารและการเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ ในช่วงนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เจอผู้ที่สามารถช่วยเสริมสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ เช่น บุคคลที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือหุ้นส่วนที่จะช่วยสนับสนุนโปรเจกต์ต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่ ดังนั้นอย่าลืมที่จะใช้ความมั่นใจในตัวเองและเปิดใจรับโอกาสเหล่านี้ เพราะมันจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อีกมาก อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักกว่าปกติ และบางครั้งอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากการรับมือกับหลายๆเรื่องในงาน การจัดการเวลาจะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองด้วย เพราะความเครียดจากงานอาจทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง ดังนั้นให้พักผ่อนและหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายบ้าง เพื่อให้มีพลังในการทำงานต่อไปค่ะ มาที่ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างค่ะ สำหรับการเงินในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เห็นการเติบโตทางการเงินค่ะ คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีต หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ที่คุณไม่คาดคิด เช่น หุ้นส่วนหรือเพื่อนฝูง ที่พร้อมจะช่วยเหลือในเรื่องการเงิน หากคุณมีแผนการลงทุน หรือมีโครงการที่ต้องการขยายในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นค่ะ เพราะโอกาสในการประสบความสำเร็จด้านการเงินมีสูง และถ้าคุณสามารถจัดการการเงินได้อย่างดี การลงทุนในช่วงนี้จะทำให้คุณได้รับผลกำไรที่คุ้มค่าในอนาคต อย่างไรก็ตาม คุณยังต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ เพราะในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นจากความรู้สึกอยากให้ชีวิตมีความสุข หรือจากความสำเร็จที่ได้รับมา การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการใช้จ่ายและยังคงรักษาฐานการเงินที่มั่นคงได้ค่ะ นอกจากนี้สำหรับใครที่กำลังมีแผนการขอสินเชื่อหรือขยายธุรกิจ อย่าลืมว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการยื่นขอสินเชื่อค่ะ เพราะคุณจะได้รับการอนุมัติที่ดีจากสถาบันการเงิน ถ้าคุณมีแผนการที่ชัดเจนและแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในการลงทุนสำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องเจอกับการท้าทายในเรื่องการสื่อสารค่ะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน หรืออาจเกิดความรู้สึกห่างเหินจากความเครียดจากการงานหรือปัญหาต่างๆ แต่บอกเลยค่ะว่าในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ถ้าคุณสามารถเปิดใจพูดคุยกันอย่างจริงใจ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ในบางครั้ง ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวอาจมีจุดที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มไม่สดใส หรือเริ่มเบื่อหน่าย แต่ขอให้คุณรู้ว่าการรักษาความสัมพันธ์นั้นต้องใช้ความพยายามจากทั้งสองฝ่าย การใส่ใจซึ่งกันและกันและการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกัน และกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้นสำหรับคนโสดในช่วงนี้ บอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะพบคนใหม่ๆที่น่าสนใจและอาจจะทำให้คุณรู้สึกทึ่งกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น แต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีในการตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างรวดเร็วค่ะ คุณควรใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษาให้ดี เพราะบางครั้งความสัมพันธ์ในช่วงนี้ อาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือมีบางอย่างที่คุณไม่รู้มาก่อน มาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือความเครียดที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่างๆ ดังนั้น การให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ อย่าปล่อยให้ความเครียดหรือการทำงานหนักเกินไปทำให้สุขภาพของคุณเสื่อมโทรม การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินหรือโยคะ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นและมีพลังในการทำงานมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วย เพราะความเครียดอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้ ถ้าคุณรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ลองหากิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ หรือการใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมที่ชอบ ดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายค่ะ ถ้าคุณสามารถใช้ความมั่นใจและความมุ่งมั่นของตัวเองในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพของคุณจะเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นทุกด้าน อย่าลืมใช้ความพยายามและความอดทนในทุกๆ การตัดสินใจ และคุณจะพบกับความสำเร็จที่คุ้มค่า ขอบคุณที่รับชมดวงประจำช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ของราศีสิงห์จาก หมอเบญไพ่ออราเคิลนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการดูดวงในครั้งถัดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ